สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้นะครับแอดมินก็รีบมาอย่างเร่งด่วนเลยนะครับเพราะว่าเออมันมีข้อมูลนะครับอัปเดตนะครับอันนี้นะครับในรูปที่แอดมินโชว์นะครับมันก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับของเกมเมอร์ชาวไต้หวันนะครับซึ่งเขาจะมีการอัปเดตข้อมูลจากฝ่ายเกม Ranger นะครับซึ่งคาดว่าเขาก็น่าที่จะดูมาจากเอ่อเกม Ranger ของทางไต้หวันนะครับแต่ว่าคนที่ทำข้อมูลตรงนี้นะครับเออเขาก็จะมีการอัปเดตมาในเว็บไซต์นะครับซึ่งเราจะเรียกชื่อว่าเป็น Ranger Book นะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าเว็บนะครับแล้วก็เข้าไปดูนะครับได้ที่ rangers จุด lerico จุด net นะครับตามที่แอดมินเขียนไว้ข้างล่างนะครับตรงนี้นะครับมันก็เขาก็จะมีการอัปเดตนะครับมาในส่วนของ Ranger ใหม่นะครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับซึ่งก็จะมี สาม ตัวละครนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวละครบอสนะครับที่มีชื่อว่า New Year Brush Master Boss นะครับตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัว Happy New Year Cherina นะครับซึ่งจะเป็น Cherina ใส่ชฎานะครับตัวนี้น่ารักมากเลยนะครับแล้วก็ตัวที่สามเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Moon นะครับที่มีชื่อว่า New Year Dragon and Moon นะครับอ่าเราก็จะมาดูข้อมูลของ Ranger แต่ละตัวกันเลยนะครับมาที่ตัวแรกเนาะมันก็จะเป็นตัวเก้าดาวนะครับ Master Boss นะครับตรงนี้นะครับคร่าวๆเลยนะครับมันก็จะเป็น Ranger ธาตุมืดนะครับแล้วก็จะมีแร่เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็จะมี cooldown นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ แปด วินาทีนะครับแล้วก็จะเป็น Ranger นะครับสายไหวพริบนะครับอืมแล้วก็ต่อมานะครับมันก็จะมีค่า เอ ที เค นะครับซึ่งเป็นพลังโจมตีของ Ranger นะครับซึ่งเกมจะใส่ติดตัวมาให้นะครับแล้วก็จะมีค่า เอช พี พื้นฐานนะครับอันนี้เราก็ดูเป็น guideline คร่าวๆนะครับข้อมูลนะครับอัปเดต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะต้องรอดูหลังจากที่เกมเปิดตัวกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เกมก็จะมีการใส่ในส่วนของค่า def มาให้นะครับซึ่งจะเป็นค่าป้องกันนะครับป้องกันกายแล้วก็ป้องกันเวทนะครับอันนี้เราก็ดูเป็น guideline เนาะแล้วก็ส่วน speed ในการโจมตีนะครับก็อยู่ที่ระดับ fast นะครับก็อยู่ที่ระดับไวนะครับแล้วก็ในส่วนของ move speed นะครับหรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับก็จะช้านะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม ช่องต่อวินาทีนะครับส่วนระยะโจมตีนะครับก็อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ ช่องเลยนะครับอืมอันนี้ก็น่าสนใจนะ อ่าแล้วก็ข้อมูลต่อมานะครับ Crit rate เนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่มาให้นะครับส่วน Crit damage เนี่ยก็จะ start อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า evade rate นะครับหรือว่าอัตราการหลบหลีกนะครับเกมก็อาจจะไม่ได้ใส่มาให้นะครับอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ อ่าแล้วก็ในส่วนของ skill use rate นะครับอันนี้เกมก็เขียนว่า see below นะครับซึ่งอาจจะต้องรอดูของจริงอีกทีหนึ่งนะครับอ่าต่อมานะครับ อัตราการหลบหลีกนะครับเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราอาจจะต้องติดเกียร์ที่เพิ่มการหลบ skill ตรงนี้นะครับเพิ่มเข้าไปเนาะแล้วก็ในส่วนของอัตราความแม่นยำ skill นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของการต้าน skill เนี่ยเกมก็อาจจะให้พื้นฐานมาอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นค่าเบื้องต้นนะครับยังไงค่าของจริงนะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้อง confirm จากหลังจากที่เกมนะครับมีการเปิดตัวมาแล้วอีกทีนึงนะครับอ่าเรามาดูนะครับในส่วนของ skill นะอันนี้ก็ skill หนึ่งนะครับก็จะมีชื่อว่า New Year Resolution นะครับซึ่งระยะของ skill หนึ่งเนี่ยก็จะมีระยะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ช่องเลยนะครับอืมก็น่าสนใจนะ มันก็จะเป็นการเอ่อเพิ่มนะครับในส่วนของ hit rate นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่ม skill hit rate นะครับหรือว่าอัตราความแม่นยำ skill นะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการเพิ่มเอ่อ เอช พี นะครับค่าฟื้นพลังนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออ skill แรกเนี่ยจากที่ดูเนี่ยมันก็จะเป็น skill ในส่วนของการ heal นะครับซึ่งเป็น skill support เนาะอ่าแล้วก็มาดูในส่วนของ skill ที่สองนะครับก็จะมีชื่อ skill ว่า Special Strokes นะครับอืมอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ skill damage นะครับซึ่งพื้นที่นะครับในการโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ช่องนะครับก็จะน้อยกว่าค่า skill แรกนะครับซึ่งเป็นค่า skill support ซึ่งเป็นค่าสายฟื้นฟูนะครับ skill แรกเนี่ยให้มา สองร้อยแปดสิบ ช่องใช่ไหมครับส่วน skill ที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ช่องนะครับแล้วก็มีค่าพลังโจมตีนะครับติดตัวมาให้ที่ สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ อืมสำหรับความสามารถนะครับโอ้อันนี้นะครับก็จะเป็นที่แน่นอนนะครับว่าตัวบอสเนี่ยก็จะเป็นตัวการบินนะเพราะว่าเขาก็จะบุกมาว่าเป็น Anti Fire Rangers นะครับซึ่งเราแปลภาษาไทยได้คร่าวๆนะครับว่าเป็น Ranger ที่กันบินนะโอ้ส่วนว่าบอสนะครับก็จะเป็น Ranger ธาตุมืดสายไหวพริบแล้วก็เป็นตัวกันบินนะครับ อ่าส่วนความสามารถที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของความสามารถร่างโคลนนะอ๋อเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเออความสามารถร่างโคลนเนี่ยของเจ้าบอสนะครับที่เป็นตัวการบินเนี่ยมันจะมีความสามารถที่ติดได้ดีหรือเปล่านะครับแต่ใน Ranger Book นะครับเบื้องต้นนะครับความน่าจะเป็นนะครับของความสามารถอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่จะติดร่างโคลนนะก็เดี๋ยวยังไงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆเนาะซึ่งสรุปนะครับในส่วนของบอสนะครับมันก็จะเป็น Ranger สายไหวพริบนะครับธาตุมืดนะครับแล้วก็จะเป็นตัวการบินนะแล้วก็จะมีในส่วนของความที่น่าสนใจนะครับก็คือความสามารถนะครับซึ่งจะเป็นความสามารถที่เรียกว่าร่างโคลนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้มาดูกันต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ Ranger ตัวที่สองนะครับที่มีชื่อว่า Happy New Year Cherina นะครับสำหรับ Happy New Year Cherina เนี่ยมันก็เป็น Ranger ที่สามารถเลื่อนระดับเป็นเก้าดาวได้นะครับแล้วก็เป็น Ranger ธาตุน้ำนะครับ และเริ่มต้นนี่อาจจะสูงนิดนึงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะครับส่วนระยะเวลา cooldown นะครับหรือระยะเวลาลดเกิดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดวินาทีนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็น Ranger สายว่องไวนะครับแล้วก็จะมีค่า เอ ที เค พื้นฐานนะครับที่ติดตัวมาให้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นค่าตีกายนะครับที่จะมีค่าติดตัวมาให้นะเพราะว่าเป็นสายว่องไวนะครับแล้วก็จะมีค่า เอช พี พื้นฐานเข้ามาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีค่า Def นะครับหรือพลังป้องกันกายแล้วก็ป้องกันเวทนะครับเออตรงนี้นะครับก็จะมีค่าพลังป้องกันกายนะครับติดมาให้อย่างเดียวนะ ส่วนเอ่อ speed นะครับในเรื่องของความเร็วในการโจมตีนะครับก็อยู่ที่ระดับกลางนะครับก็จะไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้านะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะติดเกียร์นะครับที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับ Ranger ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยก็จะค่อนข้างไวนะครับอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเก้าช่องต่อวินาทีนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อระยะโจมตีนะครับอยู่ที่สองร้อยสี่สิบช่องนะครับ Ranger ก็จะยืนค่อนข้างไปทางเอ่อค่อนไปทางกลางแล้วก็ไปจนถึงระดับท้ายนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าระยะโจมตีนะครับจะยืนอยู่ที่ตามนี้ไหมนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะมีค่าของ critical rate ติดมาให้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมี crit damage นะครับติดมาให้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เกมใส่ค่าอัตราการหลบหลีกมาให้ด้วยนะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความแม่นยำนะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วน skill use rate เนี่ยเดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีนึงนะครับหลังจากที่เกมเปิดตัวแล้วนะครับอ๋อเกมมีค่าเอ่ออัตราการหลบหลีก skill นะครับมาพื้นฐานนะครับมาให้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็จะมีค่าอัตราการใช้ skill นะครับติดมาให้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของอัตราการเอ่อต้าน skill นะครับตรงนี้เกมก็จะไม่ได้ติดมาให้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไว้รอดูของจริงกันอีกทีนึงเนาะอ่าเรามาดูในส่วนของ skill แรกนะครับ skill ที่หนึ่งนะก็จะมีเรียกชื่อว่า Happy New Year Skill นะครับ อืมตรงนี้นะครับระยะ skill หนึ่งนะครับก็อยู่ที่สามร้อยสิบช่องเลยนะครับอืม แล้วก็ความน่าจะเป็นนะครับของ skill หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็จะมีค่า cooldown นะครับของระยะระยะเวลาการเกิด skill นะครับอยู่ที่ประมาณสิบสองวินะอ่าแล้วก็มาดูในส่วนของ skill ที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skill ที่มีชื่อว่า Good Luck Hydro Cannon นะครับตรงนี้นะครับระยะ skill นะครับก็อยู่ที่สามร้อยช่องเลยนะครับตรงในส่วนของ skill สองนะครับเกมก็จะมีค่าพลังโจมตีนะครับติดมาให้ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอืม แล้วก็จะมีค่า damage นะครับของ skill นะครับติดมาให้ที่ สามพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าระยะ skill นะครับค่อนข้างแรงนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาติดตามดูกันอีกทีนึงนะครับว่าเออ skill ที่สองนะครับหลังจากที่เกมเปิดตัวมาแล้วนะครับว่าจะเป็นค่านี้ไหมนะครับ อ๋อแล้วก็จะมีในส่วนของสกิลที่สามนะครับตรงนี้นะครับเกมก็จะยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจากที่แอดมินเห็นเป็นลางๆนะครับมันก็จะเขียนว่าเป็นเอ่อ เบควันนะครับ Bad Mojo Cannon นะครับซึ่งอันนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องจะได้ไปดูกันอีกทีนึงนะครับตรงนี้เกมก็ยัง hidden ไว้อยู่นะครับก็เดี๋ยวไว้เราค่อยมาดูอีกทีนึงนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนของค่าความสามารถนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะมีค่าความสามารถอันแรกนะครับ ก็จะเป็น Gas Mask นะครับ อันนี้คุ้นๆนะครับว่าน่าจะเป็นความสามารถในส่วนของการต่อต้านควันพิษหรือหมอกพิษนะครับ ในส่วนของความสามารถที่สองนะครับตรงนี้นะครับถ้าเราเลื่อนเป็น hyper นะครับมันก็จะเป็นความสามารถร่างโคลนนะตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของความสามารถที่เป็นเก้าดาวนะครับตรงนี้เกมก็จะยังมีการซ่อนไว้อยู่นะครับก็จากที่มินบอกนะครับว่าเดี๋ยวเราก็จะได้มาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสรุปสาระสำคัญของเชอรีน่านะครับเอ่อไซชดานะครับ Happy New Year เชอรีน่านะเบื้องต้นนะครับก็จะเป็น Ranger สายว่องไวนะครับแล้วก็จะเป็น Ranger ธาตุน้ำนะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของ ค่าแร่เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะก็ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะได้มาเช็คกันอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับในส่วนของตัวที่สามนะครับซึ่งจะมีชื่อว่า Happy New Year นะครับ Dragon and Moon นะครับสำหรับธาตุ Moon นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น Ranger ธาตุน้ำเหมือนกันนะครับหลังจากจากข้อมูลเบื้องต้นใน Ranger Book นะครับแล้วก็จะมีแร่เริ่มต้นนะครับคล้ายๆกับเชอรีน่านะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะครับแล้วก็จะมี ซี ดี นะครับหรือว่าลดเกิดนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ด วินาทีนะครับสำหรับ Ranger Moon นะครับก็จะเป็น Ranger สายพลังนะครับตรงนี้นะครับเกมก็จะมีการใส่ค่า เอ ที เค หรือพลังโจมตีพื้นฐานมาให้ให้กับเจ้าตัวมูนนะครับเบื้องต้นด้วยนะครับอ่าตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นมูนสายพลังที่มีพลังโจมตีติดตัวมาเบื้องต้นนะครับแล้วก็จะมีค่า เอช พี พื้นฐานมาให้นะครับแล้วก็มีค่าพลังป้องกันกายพลังป้องกันเวทนะครับอ๋อสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็น เอ ที เค Speed นะครับหรือว่าความเร็วในการโจมตีนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ที่ very fast เลยนะครับก็อยู่ในระดับไวมากนะครับตรงนี้นะครับอืมน่าสนใจนะครับเป็นเอ่อตัว พลังนะครับที่มีการโจมตีที่ไวนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับความเร็ว speed นะครับอยู่ในระดับ fast นะครับก็คืออยู่ในระดับไวนะครับโจมตีไวมากนะครับแล้วก็การเคลื่อนที่นะครับอยู่ในระดับไวนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมี attack distance นะครับหรือระยะโจมตีนะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ช่องนะครับตรงนี้ก็จะยืนค่อนข้างไปข้างหน้านะครับก็จะค่อนข้างที่จะประชิดนะครับกับ Ranger ฝั่งตรงข้ามนะครับที่มาตีเรานะถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็อาจจะต้องดูของจริงอีกทีนึงนะครับว่าระยะยืนที่มันห่างมาประมาณ หกสิบ ช่องเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของ critical rate นะครับตรงนี้ไม่ได้มีมาให้นะครับแต่ก็จะมีในส่วนของ crit damage ติดมาให้นะครับอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีค่าความแม่นยำนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ส่วนอัตราการหลบสกิลนะครับก็จะไม่ได้มีติดมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของอัตราการใช้สกิลนะครับก็จะมีติดมาให้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็จะมีการต้านสกิลนะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของสกิลแรกนะครับก็จะมีชื่อว่า Dragon Dance นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีพื้นที่นะครับในส่วนของสกิลหนึ่งเนี่ยพื้นที่ตัว damage นะครับอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ช่องนะครับแล้วก็ในส่วนของสกิลหนึ่งเนี่ยก็จะมี damage ติดตัวมาให้ด้วยนะครับอยู่ที่ สามพันเปอร์เซ็นต์ damage เลยนะครับ น่าสนใจนะครับแล้วก็ในส่วนของสกิลที่สองเนี่ยก็จะเป็นชื่อว่า Sunset Firecracker นะครับตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของพื้นที่นะครับอยู่ที่ของสกิลสองนะครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ช่องนะตรงนี้จากที่แอดมินดูคร่าวๆเนี่ยมันก็จะเป็นสกิลที่เกี่ยวกับการ support นะครับก็คือจะเพิ่มในส่วนของการหลบสกิลเพิ่มในส่วนของการต้านสกิลนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของการเคลื่อนที่นะครับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าตรงนี้นะครับมันก็จะมีค่าใช้เป็นตัว buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ได้นะครับสำหรับตัวมูนนะ อันนี้นะครับน่าจะเป็นความสามารถที่ สาม ที่เกมยังซ่อนไว้อยู่นะครับที่อาจจะมีชื่อว่า Sunlight Firecracker นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้มาดูกันอีกทีนะครับตอนที่เกมมีการเปิดตัวมาแล้วเนาะตรงนี้เขาก็ยัง hidden ไว้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนความสามารถนะความสามารถแรกเนี่ยก็จะเป็นต่อต้านหมอกพิษนะครับคล้ายๆกับตัวเชอรีน่านะครับเอออันนี้จะมีชื่อว่า Gas Mask นะครับแล้วก็ความสามารถที่สองนะครับตอนที่เราเริ่มเป็น hyper แล้วนะมันก็จะมีความสามารถในส่วนการสร้างร่างโคลนนะครับตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวบอสแล้วก็ตัวเชอรีน่านะครับอืมสรุปนะครับสำหรับตัวมูนนะครับมันก็จะเป็น Ranger สายพลังนะครับแล้วก็เป็น Ranger ธาตุน้ำนะแร่ที่ให้มาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะครับแต่ว่าสิ่งน่าสนใจหนึ่ง เอ่อก็คือนะครับก็จะมีในส่วนของพลังโจมตีนะครับที่ติดตัวพื้นฐานมาให้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนความสามารถร่างโคลนนะครับที่น่าสนใจเนาะนอกจากนี้นะครับก็จะมี skill ในส่วนของการ support ก็คือเอ่อทำให้ทั้งทีมนะครับเคลื่อนที่เร็วได้นะครับไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องดูของจริงหลังจากที่เกมเปิดตัวมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับข้อมูลนะครับสำหรับ Ranger ใหม่เบื้องต้นนะครับซึ่งจะเป็นบอสเชอรีน่าแล้วก็ตัวมูนนะครับตรงนี้นะครับมันก็อาจจะเป็น guideline นะครับจาก Ranger Book นะครับซึ่งเอ่ออย่างที่แอดมินบอกไปตอนต้นนะครับว่าจะเป็นเกมเมอร์ชาวไต้หวันนะครับที่เขาเอ่อดำเนินการทำขึ้นมานะครับเพื่อที่จะใช้เป็น guideline นะครับข้อมูลนะครับในส่วนของเอ่อข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับ Ranger นะซึ่งตรงนี้นะครับเอ่อในส่วนของความ exactly นะครับเราก็อาจจะต้องไปดูหลังจากที่เกมมีการเปิดตัวกันเข้ามาอีกทีนึงนะครับข้อมูลต่างๆนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับข้อมูลหลักๆเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตัวเกมเป็นตัวสำคัญนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับใกล้ๆที่เกมจะเปิดตัวนะครับซึ่งคาดว่า Ranger ก็น่าจะมาประมาณวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าเออ skill ความสามารถธาตุแล้วก็รวมไปถึงข้อมูลอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่แอดมินบอกหรือเปล่านะครับแล้วก็สำหรับเรื่องของการแปลภาษาอังกฤษนะครับแอดมินก็จะไม่ได้เก่งในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับอย่างที่ได้กล่าวไปตอนแรกนะครับถ้าเกิดแปลข้อมูลตรงไหนผิดนะครับตรงนี้แอดมินต้องขออภัยด้วยนะครับเออถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อมูลเออคำแนะนำหรือมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาได้ในคอมเมนต์นะครับที่แอดมินโพสต์ตรงนี้ไว้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เราจะได้มาดู Ranger ของจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ